สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์แจ้ KJ WINGMAN นะครับ วันนี้มาตอบคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามนะครับ นั่นก็คือควรจะเวทเทรนนิ่งก่อน หรือว่าควรจะ cardio ก่อนดี จริงๆคำถามข้อนี้มันเป็นคำถามเก่าแล้วนะ แต่ผมถือโอกาสมาอธิบายในส่วนของช่อง KJ WINGMAN ของผมแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปทราบคำตอบกันว่าควรจะเวทเทรนนิ่งก่อน หรือว่าควรจะ cardio ก่อนดี คุณต้องทราบเป้าหมายตัวเองก่อนว่าตอนนี้เป้าหมายของคุณ คุณต้องการจะทำอะไร เช่น คุณต้องการที่จะลดไขมัน คุณต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อนึกออกไหมฮะ คุณต้องทราบเป้าหมายตัวเองอย่างชัดเจนก่อนนะครับ ต่อมาในส่วนของอาหารก็สำคัญนะครับ อย่าลืมไม่ว่าคุณจะลดไขมัน หรือว่าคุณจะเพิ่มกล้ามเนื้ออาหารมีผลทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ สมมติตอนนี้คุณต้องการที่จะลดไขมัน ลดไขมันก็คือคุณต้องใช้พลังงานมากกว่าพลังงานที่กินเข้าไป ตามทันใช่ไหมฮะ ใช้พลังงานมากกว่าพลังงานที่กินเข้าไป หรือว่า calorie deficit นะครับคำนี้ ถ้าคุณอยู่ในโปรแกรมนี้ คุณก็สามารถเริ่มต้นด้วยการ cardio เบาๆก่อนได้สักประมาณ สิบ นาที จะวิ่งหรือว่าจะปั่นจักรยานอะไรก็แล้วแต่ และคุณสามารถไปเล่นเวทเทรนนิ่งต่อ สี่สิบห้า นาที หรือว่าถึง หนึ่ง ชั่วโมงตามกำลังของคุณนะครับ หลังจากเสร็จเวทเทรนนิ่งคุณก็สามารถกลับมา cardio ต่อได้ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมของคุณตอนนี้ คุณต้องการที่จะใช้พลังงานมากกว่าพลังงานที่กินเข้าไปนึกออกไหมฮะ นี่คือคุณสามารถ cardio ก่อนได้ แล้วก็เวทเทรนนิ่งได้ แล้วก็กลับไป cardio ใหม่ได้ อันนี้คือข้อแรกนะครับ ต่อมา คุณต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มกล้ามเนื้อคืออะไร เพิ่มกล้ามเนื้อคือคุณต้องกินมากกว่าพลังงานที่ใช้ แต่ว่าย้ำนะ ในข้อนี้นะ กินมากกว่าพลังงานที่ใช้ไม่ใช่กินเละเทะนะครับ โดนงโดนัท เค เอฟ ซี อย่างนี้ไม่ใช่นะ กินในส่วนของอาหารที่มันมีประโยชน์นะครับ ข้าว เนื้อสัตว์ที่มาจากการย่างหน้ากระทะอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ทอดอะไรอย่างนี้นะครับ กินมากกว่าพลังงานที่ใช้ ทีนี้สำหรับข้อนี้ ถ้าคุณไปเอาโปรแกรมในส่วนของการออกกำลังกายสำหรับคนลดไขมันมา เช่น คุณเริ่มต้นด้วยการ cardio ก่อน แล้วคุณก็ไปเวทเทรนนิ่ง แล้วคุณก็กลับไป cardio ใหม่ จริงๆข้อนี้ถ้ารวมไปถึงพลังงานในชีวิตประจำวันของคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะใช้พลังงานมากเกินไป พลังงานที่คุณกินเข้าไปอาจจะไม่พอ ทีนี้ในส่วนความพัฒนาของกล้ามเนื้อที่มันจะใหญ่ขึ้นน่ะ มันก็จะช้า ฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าอยู่ในโปรแกรมเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ คุณอาจจะเริ่มด้วยการเวทเทรนนิ่งก่อน แล้วก็สามารถไป cardio เบาๆต่อได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดคุณเริ่มด้วยการ cardio ก่อน บางที คุณอาจจะไม่มีแรงที่จะมาเล่นเวทเทรนนิ่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่ามันเหนื่อยไปจากการ cardio แล้ว และทีนี้อย่างที่ผมบอก cardio ก่อน มาต่อด้วยเวทเทรนนิ่ง แล้วก็จบด้วย cardio อีกบางทีพลังงานที่มันใช้อาจจะมากเกินไปนะครับผม แต่ว่าถามว่าคนที่อยู่ใน ช่วงโปรแกรมเพิ่มกล้ามเนื้อ มันควรจะ cardio ไปด้วยไหมควรจะครับ เพราะว่า cardio กับ เวทเทรนนิ่ง มันควรจะไปด้วยกันนะครับ เวทเทรนนิ่ง คือออกกำลังกายในส่วนของกล้ามเนื้อ cardio ออกกำลังกายในส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ มันควรจะไปด้วยกัน แต่ว่าอย่างแรกที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ คุณต้องทราบเป้าหมายของตัวเองก่อนว่าคุณต้องการจะทำอะไร แค่นี้เข้าใจง่ายๆเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ